เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพครับ พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนบ้านแท่นวิทยา จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องเจลประคบเย็นจากสารสกัดเพคตินจากเปลือกส้มโอพันธุ์ทองดี
ในปัจจุบันอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิเป็นแหล่งผลิตส้มโอพันธุ์ทองดีที่สำคัญ แต่มีเปลือกส้มโอจำนวนมากถูกทิ้งเป็นของเสีย ผู้จัดทำจึงมีแนวคิดในการนำเปลือกส้มโอมาสกัดแพคติน จนศึกษาวิธีการสกัดต่างๆ อย่างเหมาะสมและจึงนำมาใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งเป็นสารธรรมชาติที่สามารถใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องสำอาง เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าลดของเสียและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ วัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาสารที่เหมาะสมในการสกัดแพคตินจากเปลือกส้มโอ สอง เพื่อศึกษาค่า พี เอช ที่เหมาะสมในการสกัดแพคตินจากเปลือกส้มโอ สาม เพื่อศึกษาประสิทธิภาพแผ่นเจลประคบเย็นจากสารสกัดแพคตินจากเปลือกส้มโอพันธุ์ทองดีค่ะ สมมติฐานของการศึกษานะคะ หนึ่ง กรดไฮโดรคลอริกสามารถสกัดแพคตินจากเปลือกส้มโอได้มากกว่ากรดซิตริก สอง พี เอช ที่เหมาะสมในการสกัดแพคตินจากเปลือกส้มโอคือ พี เอช เท่ากับสามค่ะ สาม แผ่นเจลประคบเย็นจากสารสกัดแพคตินจากเปลือกส้มโอพันธุ์ทองดีสามารถใช้งานได้จริงค่ะ
วิธีการทดลองนะคะ ตอนที่ หนึ่ง เพื่อศึกษาสารที่เหมาะสมในการสกัดแพคตินจากเปลือกส้มโอ หนึ่ง ปอกเปลือกส้มโอ ใช้เฉพาะเปลือกสีขาวด้านในนำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สอง นำเปลือกส้มโอที่บดแล้วเตรียมลงในบีกเกอร์จำนวนสองบีกเกอร์ บีกเกอร์สองร้อยห้าสิบ กรัม สาม นะคะ เตรียมสารละลายกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลาร์และสารละลายกรดซิตริก แปด ตัว ความเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์อย่างละห้าลูกบาศก์เซนติเมตร สี่ นำสารละลายกรดไฮโดรคลอริกและสารละลายกรดซิตริกเทลงในบีกเกอร์ที่มีเปลือกส้มโอที่บดที่เตรียมไว้เตรียมแช่เป็นเวลา สอง ชั่วโมงค่ะ ห้า นะคะนำมาต้มให้เดือดเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีด้วยไฟกลางและกรองกากออกด้วยผ้าขาวบาง หก นำน้ำที่ทิ้งไว้ในห้องอุณหภูมิเป็นเวลา สามสิบ นาที จากนั้นนำเอทานอลในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ของปริมาณน้ำที่ต้มได้ คนให้เข้ากันจะเกิดของเหลวลักษณะเหมือนเจลค่ะ เจ็ดนะคะกรองของเหลวลักษณะเหมือนเจล กับกระดาษกรอง แล้วนำไปอบด้วยอุณหภูมิ เก้าสิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลา สามสิบ นาที แล้วนำตากแดดหนึ่งวัน จากนั้นชั่งน้ำหนักเจลที่แห้งแล้วทำซ้ำอีกสามครั้งและนำมาเปรียบเทียบค่ะ แปด นะคะทำการทดลองซ้ำสามครั้งเพื่อหาค่าเฉลี่ย ตอนที่สอง เพื่อศึกษาค่า พี เอช ที่เหมาะสมในการสกัดแพคตินจากเปลือกส้มโอ หนึ่ง ปอกเปลือกส้มโอใช้เฉพาะเปลือกสีขาวด้านในนำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สอง นะคะนำเปลือกส้มโอที่บดแล้วเตรียมลงในบีกเกอร์จำนวนสามบีกเกอร์ บีกเกอร์ละสามร้อยห้าสิบ กรัม สาม เตรียมสารละลายกรดไฮโดรคลอริกที่มีค่า พี เอช เท่ากับสอง พี เอช เท่ากับสาม และ พี เอช เท่ากับสี่ อย่างละห้าลูกบาศก์เซนติเมตร สี่ นำสารละลายกรดไฮโดรคลอริกที่มีค่า พี เอช ที่ต่างกันเทลงในบีกเกอร์ที่มีเปลือกส้มโอที่เตรียมไว้แช่เป็นเวลาสองชั่วโมงค่ะ ห้า นะคะทำการทดลองซ้ำเหมือนตอนที่หนึ่งตามข้อ ห้า ถึงข้อ เจ็ด ค่ะ ตอนที่สามนะคะเพื่อศึกษาประสิทธิภาพแผ่นเจลประคบเย็นจากสารสกัดแพคตินจากเปลือกส้มโอ หนึ่ง นำเมนทอล เจ็ด กรัมมาผสมกับน้ำอุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วคนให้เป็นเนื้อสารละลายเดียวกันค่ะ สอง นะคะเติมผงแพคติน สี่สิบ กรัม และเจลาติน สิบ กรัม สาม นะคะนำสารละลายที่ได้ไปต้มบนฮอตเพลทด้วยไฟกลางเป็นเวลา สิบ นาที สี่ นะคะหยดสีผสมอาหารลงไปเล็กน้อยเพื่อความสวยงามค่ะ ห้า นะคะมาเตรียมผ้าสลูตัดให้พอดีกับขนาดของแม่พิมพ์ หก นะคะนำส่วนผสมที่ได้เทลงในแม่พิมพ์ เจ็ด นะคะพักส่วนผสมให้เย็นตัวเล็กน้อยและนำไปแช่ ตู้เย็นที่ช่องแช่ธรรมดา สี่ถึงหก ชั่วโมง เพื่อให้เจลประคบเย็นเซ็ตตัวค่ะแปดนะคะนำเจลประคบเย็นออกจากแม่พิมพ์แล้วทำการวัดอุณหภูมิทุกๆ สิบ นาทีเป็นเวลา เก้าสิบ นาที ขณะเดียวกันก็สังเกตการละลายของเจลประคบเย็นทุกๆ สิบ นาทีเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบ นาทีค่ะ
ผลการทดลองนะครับ ตอนที่ หนึ่ง เพื่อศึกษาสารที่เหมาะสมในการสกัดเพคตินจากเปลือกส้มโอ ศึกษาโดยใช้สารละลายสองชนิด คือกรดไฮโดรคลอริกและกรดซิตริกเป็นตัวสกัด ทำการทดลองซ้ำสามครั้ง จากการทดลองพบว่ากรดไฮโดรคลอริกสามารถสกัดเพคตินได้มากกว่ากรดซิตริกครับ ตอนที่ สอง ศึกษาค่า pH ที่เหมาะสมของสารละลายในการสกัดเพคตินจากเปลือกส้มโอ เตรียมสารละลายกรดไฮโดรคลอริกที่มีค่า pH เท่ากับสอง pH เท่ากับสาม และ pH เท่ากับสี่ เพื่อใช้สกัดเพคติน พบว่าค่า pH เท่ากับสาม สามารถสกัดเพคตินได้มากที่สุดครับ ตอนที่ สาม เพื่อศึกษาประสิทธิภาพแผ่นเจลประคบเย็นจากสารสกัดเพคตินจากเปลือกส้มโอพันธุ์ทองดี ศึกษาโดยทำการวัดอุณหภูมิแผ่นเจลประคบเย็นแผ่นละ สอง จุด วัดทุกๆอุณหวัดอุณหภูมิทุกๆ สิบ นาที เป็นเวลา เก้าสิบ นาที พบว่าอุณหภูมิของแผ่นเจลประคบเย็นแต่ละแผ่นจะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นตามระยะเวลา เมื่อเวลาผ่านไป หนึ่งร้อยสิบ นาที แผ่นเจลจะเริ่มละลายเป็นของเหลวหนืดครับ
สรุปผลการทดลองนะคะ ตอนที่ หนึ่ง เพื่อศึกษาสารที่เหมาะสมในการสกัดเพคตินจากเปลือกส้มโอพันธุ์ทองดี จากการศึกษาพบว่ากรดไฮโดรคลอริกสามารถสกัดเพคตินได้มากกว่ากรดซิตริก แต่เพคตินที่สกัดด้วยกรดไฮโดรคลอริกไม่สามารถนำไปรับประทานได้ จึงมักนำไปใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางและทำการทำน้ำยาทำความสะอาดค่ะ ส่วนเพคตินที่สกัดด้วยกรดซิตริกแม้จะสกัดได้น้อย แต่ก็สามารถรับประทานได้ จึงนิยมไปเป็นส่วนผสมในการทำแยมเจลลี่ค่ะ
ตอนที่สองครับศึกษาค่า pH ที่เหมาะสมของสารละลายในการสกัดเพคตินจากเปลือกส้มโอ จากการศึกษาพบว่าค่า pH ของสารละลายที่เหมาะสมในการสกัดเพคตินจากเปลือกส้มโอที่ดีที่สุดคือ pH เท่ากับสาม เพราะสามารถสกัดเพคตินได้มากที่สุดคือ แปดจุดเจ็ดห้า กรัมครับ
ตอนที่สามนะคะเพื่อศึกษาประสิทธิภาพแผ่นเจลประคบเย็นจากสารสกัดเพคตินจากเปลือกส้มโอพันธุ์ทองดี จากการศึกษาพบว่าแผ่นเจลประคบเย็นมีประสิทธิภาพสามารถนำมาใช้งานได้จริง โดยใช้ประคบตามร่างกายเมื่อร่างกายได้รับบาดเจ็บหรือฟกช้ำ และใช้เมื่ออุณหภูมิในร่างกายที่มีความสูงค่ะ
พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนบ้านแท่นวิทยาขอขอบคุณครับ